ในวิดีโอนี้นะครับจะพามาดู 3 สิ่งนะครับที่จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้ออกของเพื่อนๆเนี่ยให้เร็วมากยิ่งขึ้นครับจริงๆแล้วมันมีข้อผิดพลาดนะครับหลายอย่างเลยที่ทำให้กล้ามเนื้ออกของเราเนี่ยพัฒนาช้า เราทำท่าถูกก็แล้วนะครับเฮ้ยมุมนี้โดนอกเราก็ปรับแล้ว แต่สุดท้ายครับหลายคนมองข้ามเรื่องของโปรแกรมครับนั่นนำมาสู่นะครับข้อแรกที่ผมจะบอกคือ การ train กล้ามเนื้ออกเนี่ยผมเห็นหลายคนเลยนะครับคนส่วนมากเนี่ยเปลี่ยนโปรแกรมบ่อยหรือถี่เกินไปบางคนเปลี่ยนทุกสัปดาห์เลยนะครับรอบนี้มาเปิดอกด้วยดัมเบลรอบหน้ามาเปิดบาร์เบลรอบหน้ามาเปิด machine รอบหน้ามาเปิดอกบนไม่ได้บอกว่ามันทำแบบนี้แล้วไม่ดีนะครับมันก็ได้ผลแหละแต่มันจะได้ผลเราควรจะอยู่กับโปรแกรมเดิมไปสักพักครับเพราะอะไรครับหนึ่งเลยมันสามารถวัดผลได้ว่าตอนนี้เราพัฒนาหรือเราหยุดอยู่ที่เดิมแล้วนะครับพยายามเพิ่มเซตแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะครับในท่าแรกของการออกกำลังกายให้ได้นะครับไปเรื่อยๆทุกๆ 1-2 สัปดาห์นะครับอาทิตย์นี้สมมุติว่าเราเล่นหน้าอกนะครับได้100กิโลกรัม อีกเดือนหนึ่งเรามาเราได้110กิโลกรัมนะครับแปลว่าอะไรเราพัฒนาขึ้นนะครับเนี่ยมันวัดผลได้การที่เราอยู่กับท่าเดิมซ้ำๆร่างกายชินเราค่อยเปลี่ยนเอ็กซ์ไซส์ครับนอกจากนี้นะครับมันยังมีเหตุผลอื่นอีกนะครับคือ เวลาที่กล้ามเนื้อเราจะค่อยๆขยายขนาดขึ้นมานะครับมันจะมีการสร้างนิวเคลียสขึ้นมาด้วยซึ่งงานวิจัยนะครับก็บอกชัดเจนว่านิวเคลียสเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับพอนิวเคลียสกำลังจะสร้างขึ้นมาเราไปเปลี่ยนเอ็กซ์ไซส์อีกแล้วแล้วนิวเคลียสตรงนี้มันสำคัญยังไงนะครับมันเปรียบเสมือนตัวเก็บความจำของเซลล์อะ เวลาที่เราหยุดออกกำลังกายไปนานนะครับแล้วเรากลับมาออกกำลังกายอีกรอบนึงเนี่ยกล้ามเนื้อเราจะคืนสภาพได้เร็วมากๆนะครับซึ่งการสร้างนิวเคลียสตรงนี้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปพออาทิตย์ที่ 2 ร่างกายกำลังจะสร้างนิวเคลียสขึ้นมาในมุมกล้ามเนื้อที่เรากำลังเล่นไปนะครับเราไปเปลี่ยนเอ็กซ์ไซส์อีกแล้วเราก็เลยไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอยู่กับโปรแกรมเดิมไปสักพักนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเอ็กซ์ไซส์เลือกมาเลยเราจะเน้นมุมไหนก่อนอย่างตอนนี้นะครับผมก็จะเน้นอกกลางอกล่างก่อนนะครับเปิดท่าด้วยดัมเบล bench press นะครับเนี่ยพาไปดูโปรแกรมล่าสุดด้วยนะครับในคลิปนี้ในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อของผมนะครับผม train อะไรบ้างนะครับเนี่ยดูกันเลยฮะ เทคนิคนะครับอย่างที่2เลยนะครับก็คือเรื่องของความถี่ในการ train กล้ามเนื้อผมย้ำไปหลายคลิปมากๆนะครับเนี่ยคลิปก่อนที่ train กล้ามเนื้ออกใช่ไหมนี่4วิธีเพิ่มกล้ามอก2เท่านะครับที่ผมใช้บิวกล้ามเนื้ออกขึ้นมาเอามาถ่ายทอดให้ฟังนะครับผมพูดถึงความถี่ในการ train กล้ามเนื้ออกไปแล้วว่าคนที่อยากพัฒนากล้ามเนื้อจริงๆเขาต้อง train กล้ามเนื้อให้บ่อยที่สุดนะครับเท่าที่คนคนนั้นจะฟื้นตัวทันนะอย่างเจฟไซอิดนะครับที่ผมยกตัวอย่างอย่างไซมิยอนแพนด้านะครับเขาก็มีการเพิ่มความถี่ในการ train ถ้าเขาต้องการที่จะเพิ่มพละกำลังแล้วก็เพิ่มขนาดเจฟไซอิดเขาก็บอกเองว่าเขา train กล้ามเนื้ออกเนี่ย3วันต่อสัปดาห์เลยด้วยซ้ำครับในช่วงนั้นในช่วงวัยรุ่นของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนะครับ train กล้ามเนื้ออกแค่วันเดียวต่อสัปดาห์มันไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับบางคนจะเพิ่มไปถึง3วันอ้าวฟื้นตัวไม่ทันทำยังไงดีครับผมมี solution ให้นะครับ คือ train ที่ 2.5 วันต่อสัปดาห์ครับ 2.5 นี่มันเป็นยังไงนะครับเคยสอนไว้หลายคลิปแล้วนะครับ train หนักแบบ2วันนะครับส่วนอีก1วันช่วยเพิ่มการฟื้นตัวครับแล้วก็มีการกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วย อาจจะ train สมมุตินะครับอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็ train กล้ามเนื้ออกวันจันทร์วันศุกร์นะครับส่วนวันพุธเนี่ยผมจะ train แบบเบาการ train แบบเบาเนี่ย train ประมาณไหนใช้น้ำหนักนะครับประมาณ 90% จากของที่เคยเล่นปกติ 80-90% ใช้จำนวนเซตนะครับอยู่ที่ประมาณ3เซตนะครับการทำแบบนี้ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับแต่ไม่มากเท่าวันหนักก็จริงแต่ช่วยเร่งการฟื้นตัวครับเพราะมันเอาเลือดนะครับเอา สารอาหารต่างๆเนี่ยสูบฉีดเข้าไปที่เซลล์ที่กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับนะลองไปทำกันดูนะครับผมรับรองว่า ผ่านไปสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยจะเห็นเลยกล้ามเนื้ออกในมุมที่เพื่อนๆกำลังเล่นเนี่ยมันโตขึ้นมาแน่นอนนะครับ และในส่วนนะครับข้อที่3นะครับที่ผมเห็นหลายคนทำผิดพลาดเลยคือเขา train ด้วยจำนวนครั้งเนี่ย หนักเกินไปนะครับหนักเกินไปในที่นี้คือ บางคนเนี่ย train 10 ครั้ง 12 ครั้งอันนั้นโอเคอยู่แล้วนะครับก็ตามที่งานวิจัยบอกว่า train 8 ถึง 12 ครั้งช่วยสร้างกล้ามแต่บางคนพอยกไปยกมานะพยายามจะ test one rep max พยายามจะเพิ่มน้ำหนักพอเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยกลายเป็นว่าเราไปยกอยู่ในโซนที่มันเป็น strength training แล้วนะครับคือ3 ถึง 6 rep แล้วหมดแรงพอดี ไม่ได้บอกว่าการ train ในช่วงนี้กล้ามเนื้อไม่ได้นะครับกล้ามเนื้อได้ครับแต่การ train แบบ strength training มันก่อให้เกิดความล้าสูงมากๆนะครับมันก่อให้เกิดความล้าสูงมากๆบางคน train แบบ one rep max หลายๆเซตไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับแต่อย่างที่บอกครับมันทำให้เรา train แบบจำนวนครั้งที่อยู่ในโซนสร้างกล้ามอ่ะ6 ถึง 20 ครั้งอ่ะเราทำได้ประสิทธิภาพน้อยลงมันเค้นระบบประสาทสั่งการมากจากที่เราจะ train กล้ามเนื้ออกได้3วันเราอาจจะ train ได้แค่วัน2วันเพราะเราไปยกหนักมากๆจนมันไม่ไหว รวมทั้งเส้นเอ็นข้อต่อครับมันมีการฟื้นตัวที่นานกว่าปกติ อาจใช้เวลาเป็นเดือนนะครับถ้าเกิดว่าเราเกิดเจ็บเส้นเอ็นขึ้นมาจากการที่เราไป heavy มากๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำควรจะแยกโซนไปเลยเฮ้ยช่วงนี้เราเน้นพัฒนากล้ามเนื้อด้วยโปรแกรม Hypertrophy 6-20 rep อาจจะเล่น 6-8 ครั้งบ้างเพื่อความหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นความมันความสนุกในการยกหนัก ส่วนเซตหลังๆเราอาจจะเน้นประมาณ 10-12 ครั้งได้ ถ้าใครอยากเน้นยกหนักๆจริงๆ ผมแนะนำว่าแยกช่วงหรือแยก phase ไปเลยครับ เช่นเราเพิ่มกล้ามให้จบก่อน 2 เดือน แล้วเราปิดท้ายด้วยโปรแกรม Strength Training เทรนอกเพียงอาทิตย์ละ 1-2 วัน แบบหนักสุดๆไปเลย แบบนี้ให้ผลดีกว่านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปเพิ่มกล้ามต่อ เราจะไปลดไขมัน ก็ค่อยว่ากันครับ อย่าพยายามเอามา mix รวมกันนะครับ เอามา mix รวมกันเฮ้ยยกหนักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผสมกับ hypertrophy ด้วย เราจะไม่ได้ดีสักอย่างนะครับ ลองไปปรับกันดู มีปัญหาไหนนะครับที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้ออกอีกที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติม จัดไปได้เต็มที่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมอาจารย์ Gundam ครับ